สวัสดีครับวันนี้ลูกค้าทำอะไรบ้างครับ
สวัสดีครับพี่ เช็คระยะ หนึ่งพัน โลครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรียนเชิญลูกค้าด้านในได้เลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถแข่งหรือรถคู่ใจของคุณคาวาซากิก็พร้อมจะดูแลอย่างดีที่สุดครับ ด้วยทีมช่างผู้ชำนาญมาตรฐานโรงงานเลยนะครับ พร้อมเครื่องมือทันสมัยที่ครบครัน รับประกันงานซ่อม หนึ่งพัน กิโลเมตร หรือ หนึ่ง เดือน บริการด้วยอะไหล่แท้จากโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณภาพการบริการที่คุ้มค่าและคุ้มราคาครับ เป็นไงบ้างครับพี่
ของลูกค้าเช็คที่ หนึ่งพัน โลครับ เรียบร้อยดีทุกอย่างครับ แล้วก็เจอกันอีกทีที่ หกพัน โลนะครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ครับ
พบกับการบริการมาตรฐานระดับโรงงานได้ที่ศูนย์บริการมาตรฐานระดับโรงงานคาวาซากิทั่วประเทศ